สวัสดีจ้าพี่น้อง มาซื้อของฮอลแลนด์จ้ะ แต่ว่าเขาปิดหมดเลยดูอะ จะมาซื้ออาหารจ้ะ อาหารกักตุนแต่ว่า เออ เลยว่าจะเลยไปซื้อเสื้อผ้าด้วย แต่ว่าเสื้อผ้าเขาปิดหมดจ้ะ ร้านเสื้อผ้าปิด เปิดแต่ร้านขายของธรรมดาซุปเปอร์มาร์เก็ตกับร้านเออ ขายของกินเนาะ หิมะตกหลายก็แถวเยอรมันดอกเก็บพี่น้องด้วย เป็นน้ำแข็งเนาะ เดินต้องระวังนั่นน่ะเนาะ ถ้าเดินไม่ระวังเนาะ ลื่นหัวแตกได้นี่ เหมือนกับเขาไม่มากวาดหิมะเนาะ ทำไมเขาไม่กวาดฮึ จริงๆก็ต้องกวาดแต่โรยเกลือเนาะ เป็นเยอรมันไม่ได้นะพี่น้องนี่เยอรมันนี่กวาดแบบเตียนล่มเลยเด้ โบสถ์เก่า ปิดหมดเลยร้านเสื้อผ้า <laughs> เขาทำถนนให้เดินเห็นไหมพี่น้องเขียวกับแดงนะเขาให้เดินทางใครทางมันให้สวนทางกันเนาะ โอ้ยดูโอลีเขาไปร้านช็อกโกแลตจะไปซื้อช็อกโกแลตไอ้ไอ้ไอ้ช็อกโกแลตพริกเขาบอกเขาจะซื้อให้ฉันช็อกโกแลตพริกเนี่ยเขาปิดหมดเนี่ย ฉันน่ะน้ำหนักขึ้นว่าจะมาซื้อเสื้อผ้าด้วยลุงก็ว่าจะซื้อเสื้อผ้าด้วย ปิดหมดเลย <laughs> เปิดตลาดขายของกินกับซุปเปอร์มาร์เก็ตอืมอืมรองเท้าหิมะ จะซื้อต้องโทรบอกเขาพี่น้องสั่งออนไลน์ก็ได้จากในอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วก็นัดเวลามาเอาเนาะ <laughs> หมา หมาก็ต้องปิดจมูก โอ้ คนมันมาขอตังค์เมื่อกี้ ถามว่าเธอพูดภาษาอะไรวะ <laughs> อืมเขาก็เปิดอยู่พี่น้องแต่ว่าต้องสั่งเขาหรอกมาเอาเนาะเขาปิดเขาเปิดไฟไว้อยู่ เปิดไฟในร้านน่ะ รอคนมาเอาของที่สั่งเนาะ โอ้ยอาดิดาสอาดิดาสเออคู่ละห้าสิบยูโรเนาะอืมฉันก็ซื้อคู่หนึ่งแต่ว่าใส่ไม่ได้พี่น้องเพราะฉันเป็นคนตีนไม่เท่ากัน <laughs> โอ้ถ้าเป็นเยอรมันนี่กว่าจนเตือนลมได้เนี่ยนะดูอะเป็นน้ำแข็งดู หิมะตกหลายกว่าแถวบ้านฉันเด้นี่น่ะ แถวบ้านฉันเมื่อวานนี่มีแดดแล้วก็อุ่นละลายหมดแล้ว นั่นน่ะมันแข็งไปเลยนะพี่น้อง มันแข็งลื่นนะน่ะ พออากาศอุณหภูมิลดเนาะ โอ้ ดูว่าเขากวาดกองไว้นั่นเบลอเลย <laughs> โอ้ยดู เดินมาดูเสื้อผ้าโอลิกับป๊าป๊าไปซื้อช็อกโกแลต โอ้โอลิซื้อเป็นถุงเลยหนู ถือหิ้วสองถุงเลยนะ อืม นั่นน่ะโอลิ <laughs> โอ้ย ก็จะได้แต่อาหารแหละพี่น้องหมูไก่ ผักเพิกไปเนาะ เสื้อผ้าไม่ได้ดอกดูว่างามๆแต่ว่าเขาไม่ได้พี่น้อง <laughs> เขาไม่ขาย รองเท้ายังสวยเลย อืม ก็เปิดไฟอยู่ข้างในน่ะสงสัยเปิดแบบคนที่นัดมาเอาเนาะ นี่ ดูว่าไม่มีคนเลย <laughs> นี่ ใครจะมาแล้วเนาะมาเขาก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเนาะ เพราะทางโค้ง อืม โอ้ยรอ ไป ไปพี่น้องมีเสียงเพลงเดี๋ยวติด ลิขสิทธิ์ พามาดูอากาศฮอลแลนด์นิดนึงจ้ะประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะเนาะ จ้ะสวัสดีจ้า